สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Euro Truck Simulator นะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมที่ให้เราขับรถนะครับ ขับรถบรรทุกส่งของ จบการอธิบายแค่นี้แหละ เริ่มได้ สตาร์ทเครื่อง อ๋อ ลืมปลดเบรกมือ อ้าว เล่นไม่เป็นแล้ว โอเค ลืมเปลี่ยนเกียร์นี่หว่า โอเค เออ ไม่ได้เล่นนานก็เล่นไม่เป็นแล้วนะครับ ถ้าถามผมว่าทำไมผมถึงมาเล่นเกมนี้ก็เพราะว่าผมว่างนะครับ ใช่ ผมว่างมากๆเลย ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรอ่ะช่วงเนี้ย เออ ลำบากเนาะชีวิต <laughs> ลำบากมากขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรเนี่ย โอเคนะครับ แล้วผมก็นึกถึง Euro Truck นะครับ เพราะว่าผมอยากขับรถชมวิวนะ เออ ผมคิดว่าทุกคนก็น่าจะมีความรู้สึกแบบ เออ อยากขับรถชมวิวจังเลย อยากเห็นวิวข้างทางสวยๆ อะไรแบบเนี้ย ผมคิดว่าทุกคนน่าจะมีนะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผิดทางไหมเนี่ย ผิดทางไหมเนี่ย เออ เหมือนจะผิด เหมือนจะผิด โอเค โอเค ถอยหลังจ้า เอ้ย โอ้โห เริ่มมาก็ชนซะแล้ว เป็นไงบ้างเนี่ยรถ โอ้โห ขนอะไรวะ เป็นถังๆ อย่าบอกนะว่าถังแก๊ส ถ้าชนแล้วระเบิดทำไงเนี่ย เออ ทางนี้น่าจะถูกแล้ว โอเค ไปครับทุกคน ขับชมวิว ฟังเพลงสบายๆนะครับ แล้วก็นอนหลับพักผ่อนเนอะ <laughs> แต่อย่าเผลอหลับในนะครับ แหม อันนี้จะศพไม่สวยเอา ขับรถสบายใจ อยากไปเที่ยวจังเลยทุกคน แต่ผมขี้เกียจ <laughs> เฮ้ย อยากไปเที่ยวแต่ขี้เกียจ นี่มันคืออะไรกัน อะจืบ แม่ เอ้ย วิวที่มีแบบป่าไม้ข้างทางนี่มันสวยจริงๆเลยนะ ดีจังเลยขับชมวิวเนี่ย โอเค โอเค สบายสบาย อันนี้ไฟเลี้ยว โอเค ไม่ได้เล่นนานนะครับ ลืมหมดแล้วอ่ะ ลืมวิธีเล่นหมดแล้ว อันนี้เกียร์ผมมันก็เปลี่ยนเองเลยนะ แบบว่าไม่จำเป็นต้องกดเลื่อนเกียร์เลยนะครับ ผมจำไม่ได้แต่ก่อนผมตั้งค่าไงก็ไม่รู้ แต่ก็ไม่เป็นไร สบายสบาย ว่าแต่เกมนี้นี่รถขับชิดฝั่งไหนเนี่ย ชิดซ้ายหรือชิดขวา ชิดหน้าหรือชิดหลัง หรือว่าหมอชิด เฮ้อ ดูจากสภาพ โอ้ น่าจะชิดขวาว่ะ ถ้าเดาไม่ผิดอะนะ ดื้อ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  นี่ติ๊กตอกติ๊กตอกเลี้ยวขวาข้างหน้า สิบสามนาฬิกาห้าสิบหลี เอ้ย ไม่ใช่ห้าสิบหลา ดูก่อนนะ ชิดไหน ชิดไหน มีรถเปล่า มีรถเปล่า ไม่มีไปเลยอ้วน โอ้ย หวังว่าจะชิดขวานะ ใช่ไหม เอ้ย ชิดขวาถูกแล้วทุกคน ต่างประเทศชิดขวานะครับ คนไทยชิดซ้าย โอเค โอเค ยังอยู่ในรางนะครับ กด อ้าว อะไร กดผิด ขอโทษครับ โทษ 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 เอ่อ รู้สึกว่ามันจะมีปุ่มที่แบบให้เรากดความเร็วค้างไว้ด้วยนะครับ มันจะเร่งประมาณนั้นตลอด ไม่เกินนั้น แล้วก็ไม่น้อยกว่านั้นนะครับ แต่ว่าต้องใช้ช่วงเวลาในการ ปั่นขึ้นไปนะครับ จากศูนย์ถึงร้อยนี่น่าจะใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีอะไรแบบเนี้ย เออ โอ้โห ชมวิวข้างทาง สบายใจจริงๆ จริงๆอยากเปิดวิทยุในเกมด้วยนะครับ วิทยุแบบฟรีไปเลยอ่ะ มันเรียกว่า อืม เหมือนมันเป็นวิทยุที่เปิดสดเลยนะ เหมือน อิงตามคลื่นของต่างประเทศหรือสักอย่างผมก็ไม่แน่ใจอะครับ เหมือนมันมีด้วยนะ แต่ว่าเปิดไม่ได้นะครับ เปิดแล้วติดลิขสิทธิ์ <laughs> อยากซวย เออ น่าเสียดายนะ ถ้าเปิดเพลงวิทยุฟังได้นี่ก็คงจะแบบ เอ้ย ล่องลอยไปกับบรรยากาศชนบทที่มีแต่ป่าเขาลำเนาไพร อากาศเย็นสบาย อบอุ่นหัวใจ พร้อมกับติดลิขสิทธิ์ โคตรเจ็บปวด เอ้ย โอ้โห ไอ้รถคันนี้มันแซงว่ะ แม่ เฮ้ย แต่ก่อนไม่เคยถูกปาดหน้าอย่างนี้นะ ขับเบิ้ลไล่ดีไหมเนี่ย บีบแตรตรงไหนวะ เออเออใจเย็นใจเย็นใจเย็น <laughs> โอ้ย จู่ๆก็สโลว์ไอ้นี่ ทำไมจะให้ชนเหรอ ข้างหน้าเลี้ยวขวาครับ ข้างหน้าเลี้ยวขวา ยิงไฟเลี้ยวก่อนเลย เลี้ยวขวาน้องพี่ หมด <sighs> สบายจริงเลยบรรยากาศ อันนี้อะไรเนี่ย โอ้ มาตั้งกินเลนมาก โอ้ย หมู่บ้าน หมู่บ้านหรือว่าสำนักงานก่อสร้าง อะไรกันนี่ เฮ้ย มัน โอ้ย อ๋อ เห็นรถสวนแล้ว โอเค เอ้ย กำลังงงอยู่เลย เฮ้ย มันไม่มีรถสวนเลยเหรอวะ เฮ้ย นี่ถนนพี่คนเดียวปะเนี่ยไอ้น้อง อืม โอ้ย ดูป่าไม้ดิ โคตรสวย เฮ้ย โอ้ย เบรกไม่ทันแล้ว รถมาแรงเกินไป โอ้โห ถูกปรับเลยสองร้อย โอ้ no ปิดไปแล้วครับ เอาแต่ชมป่าชมไม้ <laughs> เฮ้ย ปาดไฟแดงนิดหน่อยอย่าโกรธเลยนะ เออ มีน้ำใจบ้างดิ มันเบรกไม่ทันน่ะ รถบรรทุก เร่งช้าเบรกช้านะเว้ย โอ้ย โอ้ย เหมือนจะคน เหมือน เหมือนจะชนสอบทาง เอ้ย ไม่ใช่ ขอบทาง โอ้ย รถขนปูน เอาไม่ใช่ อืม <laughs> ใช่ไหม มีควายวิ่งตัดผ่านหน้ารถปะเนี่ย เคยเห็นกีป้าต่างประเทศอ่ะ มีพวกสัตว์วิ่งตัดผ่านหน้ารถนะครับ แล้วก็ชนตาย <laughs> เอ้ย อ๋อ บรรยากาศน่าอยู่จริง คุณผู้ชมอยากอยู่ชนบทไหมบางทีผมก็รู้สึกว่า อยู่ชนบทมันก็ดีนะอย่างน้อยก็ มันก็ดีอ่ะอากาศเย็นดีต้นไม้เยอะนะครับ เออเด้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 อแม่เรียกชนบทเรียกซะแบบโอ้โหธุรการดารมากเรียกว่าต่างจังหวัดดีกว่านะเออจริงๆต่างจังหวัดเราก็ จริงๆความเจริญมันก็ <laughs> ค่อยๆไหลไปแล้วนะใช่ไหมผมก็ไม่ได้ติดตามอะไรมากหรอกแต่ก็คิดว่าดีขึ้น นี่ผมพูดเรื่องอะไรวะเนี่ยผมเป็นนัก พัฒนาสังคมเหรอ อะไรกัน ขับไปนะครับถึงเป้าหมายพอถึงเป้าหมายเราก็ได้ตังค์ได้ตังค์แล้วก็ไปซื้อข้าวกินซื้อข้าวกินแล้วก็นอนนอนแล้วก็เล่นเกมอีกรอบนึงแล้วก็ซื้อข้าวกินแล้วก็ขับรถอีกรอบนึงนะครับ ใช่ ใช้ชีวิตแบบสบายสบาย โอ้ยดอกทานตะวัน ใช่ไหม โอ้ไม่น่าใช่แล้วน่าจะเป็นดอกทอง ติ๊กขวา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  ข้างหลังเราไม่มีรถตามใช่ไหมโอเค เงียบ โอ้ยด่านเหรอ ไม่ไม่มันคือทางด่วนนะที่เก็บตังค์ใช่ไหม เออเอาเข้าประตูไหนก็ได้มั้งประตูสีเขียวอะ กด enter โอ้ enter การจ่ายตังค์โอเค ไปเลยเบิ้ลหนีนะ เมื่อกี้นี่อยากชนรั้วมาก <laughs> ไม่อยากจ่ายตังค์ครับอยากจ่ายให้ตำรวจมากกว่าอยากถูกปรับอะไรแบบนี้ โอ้โห โอ้ย รถไหลรถไหล รถไหลไหลทาง โอเคตรงไปเรื่อยๆโอ้ยเกือบเกือบเลี้ยวชนรั้วละ อ้าวนี่นายก็ไปส่งของเหมือนกันงั้นเหรอทักทายทักทายหวัดดี ดีครับ หวัดดี หวัดเสียวหวัดเสียว อ่ากดผิดกดผิด อ๋อโอ้ยขับรถ รถบรรทุกแบบนี้ในชีวิตจริงนี่ผมว่าน่าจะชนไปหลายศพแล้วล่ะ ไอ้ข้างหน้าอะไรว่า อี ยี่สิบเอ็ด กับ เอ สามสิบเอ็ด นั่นมันคืออะไรกัน น่าจะเป็นชื่อถนนหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน ข้างหลังเราไม่มีรถตามมาใช่เปล่าดูไม่ออกเลยเอ้ยตามมาคันนึง โอ้โห เกือบได้เลี้ยวไปชนซะแล้ว อยากชนนะ <laughs> อยากชนจริงๆ อ่าโอเคโอเค บรรยากาศน่าน่าหลับจริงๆเลย อยากขับรถแล้วก็หลับอะก็ เอ้ยอะไรวะโอ้ทางอีกแล้วต้องจ่ายใจสวย เตรียมตัวเบรกได้น้อง ไม่ต้องขับเร่งรีบ มาจ่ายสวยครับ ไม่จ่ายได้ไหมโอ้ไม่จ่ายก็ไม่ได้ไม่เปิดให้ โอเคไปต่อไปต่อโหตรงนี้มีที่นอนด้วยนะครับแบบว่าเดินทางมาเหนื่อยใช่ไหมครับนอนสักพักเดี๋ยวก็หายง่วง จึ๊บโอเคย้ายเลนดีกว่านะอยู่เลนนี้ดีกว่า เลนซ้าย ให้ตามปกติสำหรับรถ สำหรับชิดขวาเนี่ยเลนซ้ายคือเลนเร็วหรือว่าอะไรวะ ใช่ไหมเออผมก็สงสัยนะเพราะอยู่ ประเทศไทยมันชิดซ้ายใช่ไหมเลนขวาส่วนใหญ่ก็จะเป็นเลนเร็วนะครับเลน The Flash ผมก็เลยสงสัยว่าเอ้ยแล้วทางขวาชิดขวาเลนซ้ายก็ต้องเป็นเลนเร็วใช่ป่ะงั้นผมย้ายไปขวาดีกว่าวะ โอเคไม่มีรถ นี่เขาเรียกว่าทำเพื่อประชาชนครับทุกคน ถ้าผมไม่ได้เข้าใจผิดนะ อ๋อ โอ้ยแผนที่ซ้อนด้วยนะมีแผนที่ในจออีกทีหนึ่งไอ้นี่มันอิเล็กทรอนิกส์จริงๆเลย โอ้โหเฮ้ยตรงนี้ดีชมวิวหน่อยโอ้ยวิวสวย วิวสวยมาก อยากเห็นรถไฟอ่ะเอ้ยข้างบนนี่ใช่รถไฟผ่านปะ ไม่รู้ครับเฮ้ยรถบัสแซงมาเอ้ยยอมรับไม่ได้ เออเร่งตามเลยครับทุกคน บึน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  ว่าแต่บีบแตรนี่กดอะไรวะเนี่ย อ้าวบีบไม่เป็นอีกปะท่อ อยากกดแตรไล่แบบปูนปูนเลยเหมือนกับรถฆาตกร <laughs> เฮ้ยโคตรน่ากลัวเลยนะถ้ามีแบบรถบรรทุกบีบแตรไล่อ่ะเออแล้วก็ขับเร่งมาเรื่อยๆโอ้ยคิดแล้วเสียว โคตรน่ากลัว โอ้โหรถบรรทุกขับที่เก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ถือว่าแรงป่าวะไม่รู้เหมือนกัน โอ้ โอ้ยข้างหน้านี่สบายสบายครับทุกคน เฮ้ยข้างหน้ามันจะมีเลี้ยวซ้ายนะ เออขวาร้ายซ้ายก็ไปได้เหมือนกัน เฮ้ยแล้วก็มีธงโอ้นั่นคือจุดจบเออ เฮ้ย ไม่น่าเชื่อขับเร็วมาก ให้เหรียญทองผมได้เลยอะเนี่ย นักขับรถบรรทุกที่เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์ เฮ้ยเฮ้ยแย่แล้วข้างบนป่ะโอเคข้างบนถูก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  นี่นี่เตรียมเตรียมชูรอได้เลยครับทุกคนเตรียมชูรอ ไปไหนครับเฮีย เราบอกไปทางไหนอ่ะ อ๋อ เปิดไฟเลี้ยวบอกด้วยไปทางนี้นะจ๊ะ เฮ้ยไอ้รถคันหน้านี่ไปส่งที่เดียวกันแน่นอนเลย บริษัทเดียวกันนี่หว่าบริษัทอะไรเนี่ย โอเคข้างหน้าจุดจบแล้วทุกคน เอ๊ะเอ้ยอย่าฝ่าไฟแดงนะผิดกฎหมาย เฮ้ยผิดกฎจราจรเนี่ย มึงเรียกว่ากฎหมายไหม ช่วงนี้เพลอไปทัวร์แล้วทุกคน โอเคข้างหน้าใกล้ถึงที่หมายแล้ว เดี๋ยวดีดไฟเลี้ยวแล้วตอกแตกตอกแตก ตอกแตกตอกแตก อ๋ออ๋อต้องต้องดีดถูกแล้วโอเค ไม่ อ๋อด้านหลังนู่นโอเคโอเค แถวนี้บริษัทเยอะจังวะ เฮ้ยเอาลืมลืมชิดขวาดีกว่า <laughs> อ๋อโทษครับโทษโทษโทษ แน่ เฮ้ยไม่ชน Enter อยากจะจอดแบบไหนหรอคะ อ๋อผมขอจอดแบบเอ่อ แบบนี้แล้วกันสิบห้าบาทสิบห้า อี เอ็กซ์ พี นะครับแบบเลื่อนหน้าเข้าไป ถ้าถึงจุดจอดแล้วก็ enter ซะนะแกก็จะจบสิ้นภารกิจแล้ว อ้าวยังไม่ปิดไฟเลี้ยวอีกเหรอ ตรงวะ เอ้ยตรงกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว enter วู้ฮู้ โอ้คุณนี่ทำได้ดีมากเลยนะครับแบบว่าคุณขับรถเหมือนกับคุณ เป็นมือโปรเลยครับเหมือนแบบอเวนเจอร์มาขับรถเองเอาไปเลยครับเหรียญทองโอลิมปิกขับรถระดับโลกนะผมให้คุณผมชอบคุณมากผมรักคุณสุดๆเลยคุณพนักงานคนนี้ คิดว่าเขาจะพูดแบบนี้ปะ ไม่มีทางหรอกนะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เอาจริงนะคลิปเนี่ยผมอยากมาขับรถสบายๆแล้วก็ชมวิวฟังเพลงแบบดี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  ฟังเพลงเข้ากับบรรยากาศนะครับเพลงแบบชิลๆสบายๆ นั่นแหละ แต่ว่า <laughs> แล้วก็ชมวิวด้วยอ่ะแต่ว่าพอขับจริงนี่แบบเฮ้ยเฮ้ยจะหลุดเลนตอนไหนวะไม่เอาไม่อยากหลุดอะไม่อยากชนคนตาย โอเคครับขับรถปลอดภัยนะครับสำหรับใครที่ขับรถนะแต่ผมคิดว่าช่องผมนี่ก็ไม่ได้มีคนขับรถเยอะหรอก <laughs> โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย